สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเอกสารน่าสนใจมาก ชื่อบทแรกก็Risk Junkies หรือถ้าแปลตรงๆก็พวกเสพติดความเสี่ยง เขาพยายามจะแยกแยะระหว่างนักลงทุนกับเทรดเดอร์นะครับ น่าสนใจดี มาลองแกะกันดูครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยเพราะจริง ๆ หลายคนอาจจะยังสับสน หรือบางทีเรียกตัวเองว่านักลงทุน แต่พฤติกรรมอาจจะเหมือนเทรดเดอร์ก็ได้นะคะ ซึ่งในเอกสารนี่เขาเริ่มจากการให้คำจำกัดความไว้ค่อนข้างชัดเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ เขาว่ายังไงบ้างครับ
เขายกตัวอย่างวอร์เรน บัฟเฟตเลยค่ะ ว่าเนี่ยแหละคือภาพของนักลงทุนตัวจริง คือคนที่ซื้อกิจการหรือซื้อหุ้นเนี่ยมองเป็นการลงทุนระยะยาวมากๆมากๆ อาจจะเป็น 10 10 ปีเลย สนใจที่ตัวธุรกิจคุณค่าที่แท้จริงของมัน มากกว่าราคาหุ้นที่มันแบบแกว่งไปแกว่งมารายวันนะคะ
อือฮึ
เขาจะซื้อก็ต่อเมื่อราคาตลาดมันดูต่ำกว่ามูลค่าที่เขาประเมินไว้มากๆ แล้วก็จะขายเมื่อราคามันสูงกว่ามูลค่ามากๆค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ชัดเจนมาก แล้วฝั่งเทรดเดอร์ล่ะครับ เขาอธิบายต่างกันยังไง
ส่วนเทรดเดอร์เนี่ยคือเป้าหมายหลักต่างกันเลยค่ะ เขาเน้นทำกำไรจากความผันผวนของราคา แต่ในระยะเวลาที่สั้นกว่ามาก ซึ่งมันก็มีหลายแบบย่อยๆ ลงไปอีกนะคะ เช่นscalpers พวกนี้จะไวมาก
Scalpers.
ค่ะ เน้นทำกำไรจากส่วนต่างนิดเดียวระหว่างราคาเสนอซื้อกับเสนอขาย หรือ bid ask spread เนี่ยค่ะ แต่ทำซ้ำๆบ่อยๆ หรือมี speculators พวกนี้คือนักเก็งกำไร คาดการณ์ทิศทาง แล้วก็มี hedgers พวกนี้คือผู้ป้องกันความเสี่ยง อย่างบริษัทที่กลัวค่าเงินผันผวนก็เข้ามาใช้ตลาดเนี่ยแหละค่ะ
เข้าใจครับ คือมีผู้เล่นหลายแบบหลายเป้าหมายเลย ในเอกสารมีตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพปฏิสัมพันธ์ของคนเหล่านี้ไหมครับ แบบว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตลาดจริง
มีค่ะ มีตัวอย่างคลาสสิกเลย สมมุติบริษัท ACME ต้องการป้องกันความเสี่ยงหรือ hedge เนี่ยแหละค่ะ กลัวว่าเงินปอนด์อังกฤษจะแข็งค่าขึ้น เพราะเขามีต้นทุนแลบในอังกฤษ
ๆ ครับ
ACME ก็เลยไปซื้อสัญญาฟิวเจอร์สเงินปอนด์10 สัญญาจากเทรดเดอร์คนหนึ่งในตลาดชื่อแซม ซึ่งแซมคนนี้เป็น scalper อ้อขอเสริมนิดนึงเรื่องฟิวเจอร์สในเอกสารเขาอธิบายว่ามันเป็นสัญญามาตรฐานนะคะ คือตลาดจะกำหนดเลยว่าปริมาณเท่าไหร่ประเภทไหนคุณภาพยังไง ที่น่าสนใจคือเขาบอกว่าสมัยก่อนขนาดสัญญามันอิงกับปริมาณที่ใส่ในตู้รถไฟได้พอดีตู้ อย่างธัญพืช 5,000 บุชเชลบางทีเลยเรียกสัญญากันเล่นๆว่า cars
โห มีที่มาแบบนี้ด้วยเหรอครับเนี่ย แล้วในตัวอย่างเกิดอะไรขึ้นต่อครับ แซมที่เป็น scalper ทำยังไงหลังจากขายให้ ACME
ปกติ scalper อย่างแซมก็ต้องรีบหาทางปิดสถานะ คืออาจจะซื้อคืนในราคาที่ต่ำลงนิดหน่อย หรือขายต่อแพงขึ้นนิดนึง เพื่อเอากำไรส่วนต่างเล็กๆ นั้นเร็วที่สุด แต่สมมุติว่าเรื่องมันไม่ง่ายแบบนั้น ดันมีโบรกเกอร์รายใหญ่แบบสมมุติชื่อ Callion Financial แล้วกันนะคะ เข้ามาไล่ซื้อสัญญาฟิวเจอร์สเงินปอนด์ล็อตใหญ่พอดี ซื้อที่ราคาเสนอขาย ask price ซึ่งเป็นราคาที่แซมกับ scalper คนอื่นกำลังเล็งๆ ว่าจะซื้อคืนอยู่พอดีเลยรายย่อยคนอื่นๆ โดยเฉพาะคนที่อาจจะขายไปก่อนหน้า หรือที่เรียกว่าเปิด short position ไว้เนี่ย เริ่มกังวลแล้ว
กังวลว่า
กังวลว่าถ้าราคามันขึ้นไปเรื่อยๆ พวกเขาจะขาดทุนหนัก คำถามจะผุดขึ้นมาเต็มหัวเลย เฮ้ย แคลเลียนจะซื้ออีกเยอะไหม ใครหว่าที่สั่งซื้อผ่านแคลเลียน หรือว่านี่แค่ไม้แรกยังมีตามมาอีก
อ๋อ ความไม่แน่นอนความกลัวพวกนี้เองสินะครับที่ขับเคลื่อนราคา
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือที่เอกสารเรียกว่าฟังก์ชันของการรับรู้ร่วมกันของผู้ซื้อและผู้ขายในตลาด หรือ collective perception ราคาในระยะสั้นเนี่ยมันไม่ได้วิ่งตามพื้นฐานอย่างเดียว แต่มันวิ่งตามอารมณ์ ความคาดหวัง ความกลัวของคนในตลาดณตอนนั้น
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับราคาครับพอคนเริ่มกังวลมาก
พอความกังวลมันสูง คนที่เคยตั้งขายไว้ ask ก็อาจจะยกเลิกคำสั่งก่อน หรือไม่ก็ตั้งราคาขายสูงขึ้นไปอีกเยอะๆเลย ส่วนคนที่อยากซื้อ bid ก็อาจจะต้องยอมไล่ราคาเสนอซื้อสูงขึ้นตามเพื่อแย่งซื้อให้ได้ หรือพวกที่ short ไว้ก่อนหน้า พอเห็นท่าไม่ดีก็อาจจะรีบซื้อคืนตัดขาดทุน หรือ panic buying
Panic buying
ใช่ค่ะ ซึ่งการรีบซื้อคืนนี่แหละ ยิ่งผลักให้ราคามันพุ่งสูงขึ้นไปอีกเป็นทอดๆเลยค่ะ
โห ฟังดูเหมือนจิตวิทยาตลาดนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ แล้วคนที่เป็นเทรดเดอร์เก่าๆ มีประสบการณ์เขาจะมองสถานการณ์แบบนี้ยังไงครับ เขาจะทำอะไรต่างออกไป
คนมีประสบการณ์อาจจะมองต่างมุมค่ะ เขาอาจจะเห็นโอกาสในความตื่นตระหนกนั้น คืออาจจะรีบปิดสถานะ short ของตัวเองไปตั้งแต่เนิ่นๆ ก่อนที่คนอื่นจะ panic กัน หรือบางคนอาจจะเก่งกว่านั้น คือพลิกกลับมาเข้าข้างเดียวกับแรงซื้อเลย คือเปิด long ตามน้ำไป
อ๋อ คือทำกำไรจากขาขึ้นที่คนอื่นกำลัง panic
ประมาณนั้นค่ะ พอเห็นสัญญาณว่ารายย่อยเริ่มเข้ามาไล่ซื้อกันเยอะๆ จนราคาอาจจะเริ่มแพงเกินไปแล้ว เขาก็อาจจะขายทำกำไรไอ้ส่วนที่ long เพิ่มเข้ามานั่นแหละค่ะ ออกไปอีกรอบหนึ่ง
สุดยอดเลยครับ นอกจากเรื่องกลไกตลาดกับผู้เล่นแล้ว บทแรกนี้พูดถึงเรื่องอื่นอีกไหมครับ
มีพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของรูปแบบตลาดด้วยค่ะ คือจากยุคก่อนที่เป็น trading pits
ที่เป็นห้องค้าใหญ่ๆ คนเยอะๆ ตะโกนส่งสัญญาณมือกัน
ใช่ค่ะ แบบนั้นเลยวุ่นวายวุ่นวายหน่อย มาเป็นยุคปัจจุบันที่เป็น Electronics Exchange ซื้อขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้ว ซึ่งข้อดีก็คือมันเร็วกว่า ถูกกว่า รู้ผลการซื้อขายแทบจะทันทีในเสี้ยววินาที ปริมาณการซื้อขายส่วนใหญ่ก็เลยย้ายมาอยู่บนระบบอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละค่ะ
แต่ถึงรูปแบบจะเปลี่ยนไป
ใช่ค่ะ เอกสารย้ำว่าถึงแม้รูปแบบแพลตฟอร์มการซื้อขายจะเปลี่ยนไป แต่ผู้เล่นหลักๆ กับหลักการพื้นฐานเรื่องจิตวิทยาตลาด ความโลภความกลัวเนี่ย มันยังเหมือนเดิม ความเจ็บปวดจากการขาดทุน มันก็ยังเป็นความรู้สึกเดิม ไม่ว่าจะเทรดแบบตะโกนใน pit หรือคลิกผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอ้บทแรกนี่ปูพื้นได้ดีมากๆเลยนะครับ ทำให้เห็นภาพชัดเลยว่าในตลาดมีใครบ้าง แล้วทำไมราคาถึง ขึ้นขึ้นลงลงได้ ไม่ใช่แค่เพราะปัจจัยพื้นฐานอย่างเดียว
ค่ะ หัวใจสำคัญคือต้องเข้าใจว่าตลาดมันประกอบด้วยคนหลายกลุ่มจริง ๆ ที่มีเป้าหมายมีมุมมองต่างกันไปนะคะ ทั้งนักลงทุนยาวๆ hedger ที่มาป้องกันความเสี่ยง scalper ที่เน้นเร็ว speculator ที่เก็งกำไร การเคลื่อนไหวของราคามันก็เลยสะท้อนการรับรู้ร่วมกันอารมณ์ร่วมของคนเหล่านั้นณขณะนั้น ไม่ใช่แค่ตัวเลขแห้งๆบนจอ
ใช่เลยครับ ฟังแล้วก็ทำให้ต้องกลับมาคิดตามเลยนะครับว่า เอ๊ะ จากพฤติกรรมของเราเองในตลาดตอนนี้ เราเข้าข่ายเป็นนักลงทุนหรือเทรดเดอร์มากกว่ากันนะ หรือบางทีเราอาจจะเป็นทั้งสองอย่างในคนคนเดียวกัน ก็น่าคิดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการเจาะลึกที่ให้ความกระจ่างมากๆเลยครับ
ยินดีค่ะ